อิเหนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ ถ้าเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ ในสังคมไทยเรามาเนี่ยนานมากนะคะคือเป็นคนที่มีอายุประมาณ200กว่าปีถูกไหมคะถ้าเริ่มตั้งแต่ว่าเขาปรากฏครั้งแรกในสมัยอยุธยาตอนปลายแล้วก็จนถึงปัจจุบันนิทานเรื่องนี้เนี่ยมีลักษณะสากลหลายอย่างนะคะมีความรักความปรารถนาความผิดหวังสมหวังเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ร่วมของมนุษยชาติ จุดเริ่มต้นในแง่ของที่มานะคะเรื่องอิเหนาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรารับมาจากต่างชาตินะคะคือต้นกำเนิดก็มาจากนิทานปัญญีของชวาแล้วก็ แพร่หลายออกไปทั่วดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแล้วก็มาถึงไทยตามประวัติที่เป็นคำบอกเล่าแล้วก็ที่บันทึกอยู่ในเอกสารเนี่ยนะคะก็ทำให้มีหลักฐานปรากฏว่าเริ่มปรากฏครั้งแรกเนี่ยในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่ามีการแต่งเรื่องอิเหนาขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะจากนิทานปัญญีที่เข้ามานิทานปัญญีนะคะก็เป็นนิทานวีรบุรุษของชวานะคะที่เล่าเรื่องของ วีรกรรมความเก่งกล้าสามารถแล้วก็ความรักนะคะของพระเอกที่ ในนิทานเนี่ยก็มักจะเรียกว่าอีนูนะคะหรือว่าปันจีหรือว่าปัญหยีแล้วก็ช่วงที่ตัวละครเอกต้องเดินทางผจญภัยเพื่อตามหาคนรักเพื่อที่จะออกไปยังดินแดนต่างๆเนี่ยมักจะปลอมตัวนะคะและเวลาปลอมตัวเนี่ยมักจะใช้ชื่อว่าปันจีหรือว่าปัญหยีก็เลยเป็นที่มาว่ามักจะเรียกนิทานนี้ว่านิทานปัญหยีหรือนิทานปันจินะคะจริงๆวรรณคดีเรื่องอิเหนาในสังคมไทยเนี่ยมีหลายฉบับนะคะไม่ใช่มีแต่ฉบับที่เป็นที่เรารู้จักกันดีคือบทละครในเรื่องอิเหนาพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2แต่จริงๆยังมีบทละครในมีคำฉันมีลิลิตมีโคลงมีนิราศนะคะแต่ว่าถ้าเป็นฉบับเยาวชนคนรุ่นใหม่จะได้ศึกษาเนี่ยก็น่าจะเป็นบทละครเรื่องอิเหนาพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2นะคะเพราะว่าอยู่ในแบบเรียนวรรณคดีวิจักรชั้นมัธยมศึกษาปีที่4จุดเริ่มต้นความสนใจเรื่องอิเหนาจริงๆก็เริ่มที่ความรู้สึกชอบเรื่องนี้ก่อนนะคะคือรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อ่านแล้วสนุกแล้วก็บทประพันธ์เนี่ยอย่างที่ได้ศึกษาบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2เนี่ยก็รู้สึกว่ามีบทที่ไพเราะอยู่หลายช่วงถ้าว่างๆก็จะชอบอ่านออกเสียงเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาฟังกลอนพวกนี้อ่านออกเสียงออกมาเนี่ยจะเพราะกว่าเราอ่านในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะเหมือนกับก็จะได้เรียนเจาะลึกในเรื่องนี้แล้วก็วรรณคดีเรื่องอื่นๆมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เริ่มสนใจเรื่องนี้ในเชิงวิชาการในเชิงที่จะพัฒนาเป็นงานวิจัยมองว่าเรื่องอิเหนาเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเสาหลักของวรรณคดีและศิลปะไทยมีมิติให้เราเข้าไปวิจัยหรือเข้าไปสืบค้นได้อีกมากหลังจากนั้นเนี่ยก็วิจัยในแง่ของความสัมพันธ์ ระหว่างอิเหนาฉบับไทยกับฉบับเพื่อนบ้านใกล้เคียงคือฉบับลาวนะคะก็อันนี้ก็เป็นความสนใจหลังจากทำวิทยานิพนธ์แล้วก็ต่อมาก็เริ่มสนใจเรื่องอิเหนา ฉบับแปลกๆนะคะฉบับที่คนยังไม่รู้จัก เสน่ห์อย่างหนึ่งของนิทานปัญญีเนี่ยก็คือว่า เมื่อแพร่ไปในดินแดนต่างๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความหลากสำนวนคือหมายถึงว่าจะกลายเป็นเรื่องเดียวกันที่ไม่เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีลักษณะร่วมบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าอันนี้คือนิทานปัญญีอย่างเช่นเรื่องอิเหนาหรือว่าเรื่องดาหลังของไทยนะคะแต่ขณะเดียวกันก็มีความหลากหลายหรือว่ามีรายละเอียดที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติหรือแต่ละสังคมหรือแต่ละสำนวนอย่างฉบับลาวเนี่ยก็จะมีรายละเอียดหรือว่ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างออกไปจากฉบับไทยที่เป็นไปตามขนบวรรณศิลป์หรือว่าสังคมวัฒนธรรมลาวยังมีการสอดแทรกวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีลาวเข้าไปอย่างเช่นมีการพูดถึงอาหารการกินแบบลาวนะคะบทชมธรรมชาติหรือว่าบทเดินดงของตัวละครเนี่ยเป็นบทที่ สำคัญให้ผู้ขับร้องนะคะได้แสดงฝีมือความสามารถในการขับร้องหรือว่าในการสร้างจินตนาการแก่ผู้ฟังก็จะเห็นว่ากวีลาวเนี่ยก็ปรุงแต่งเรื่องอิเหนาในแบบของตัวเอง อยากให้มองอย่างเปิดใจนะคะคือมองอย่างเปิดใจก็คือว่าอย่าเพิ่งตั้งธงไว้ก่อนว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องโบราณและคงจะเชยหรือล้าสมัยคงไม่มีอะไรน่าสนใจหรืออย่าเพิ่งรีบตัดสินเรื่องนี้โดยที่ยังอ่านไม่หมดตัวละครเรื่องราวสำนวนภาษาหรือแม้แต่กระทั่งการเข้าใจบริบทยุคสมัยของการสร้างซึ่งถ้าเราอ่านอย่างเปิดใจเนี่ยก็คิดว่าจะทำให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างรอบด้านอย่างมีเหตุมีผลอยากให้มองอย่างถอดบทเรียนคืออันนี้จะเป็นการมองที่จะเกิดประโยชน์กับชีวิตเมื่อเราอ่านเรื่องราวของตัวละครซึ่งจริงๆก็คือเรื่องของชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคะคือเราอาจจะชอบไม่ชอบการกระทำของตัวละครอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ได้คือมันก็เป็นอิสระของผู้อ่านแต่ว่าถ้าอ่านแล้วเราเชื่อมโยงกับชีวิตจริงได้นะถอดบทเรียนประสบการณ์ของตัวละครเนี่ยมาให้ตัวเราเองได้เรียนรู้ได้เนี่ยก็คิดว่าจะเกิดประโยชน์เราลองดูซิว่าความทุกข์ความสุขในชีวิตของตัวละครที่เขาประสบเนี่ยมันเกิดจากอะไร สอนอะไรเราบ้างเมื่อตัวละครเจอความทุกข์เขาแก้ปัญหายังไงการที่เขามีความสุขแล้วเขากลับไปมีความทุกข์มันเป็นเพราะอะไรแล้วก็อยากจะให้มองอย่างสร้างสรรค์มองอย่างเป็นอิสระมองอย่างที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่เป็นสมบัติร่วมของเราทุกคนการมองในแง่นี้ก็คิดว่าจะทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกสนุกกับการอ่านวรรณคดีโบราณหรือเรื่องราวโบราณนี้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เรื่องอิเหนาเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมในสังคมของเราต่อไปอ่านอิเหนาแล้วคุณจะรักเป็นค่ะ